สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ 4 มีนาคม 2564 ค่ะ กลยุทธ์การลงทุนทองคำวันนี้นะคะ ยังไม่แนะนำให้ซื้อเฉลี่ยหรือเล่นฝั่งซื้อ จากภาพหลักที่เป็นขาลง ส่วนนักลงทุนที่ต้องการถือสถานะ Short Position รอเปิดสถานะขายตามการ rebound และหาจังหวะซื้อปิดทำกำไรเมื่อราคาอ่อนตัว มีจุด Stop Loss เสมอ หากราคาสูงกว่าจุดที่เปิดสถานะขาย หรือบริเวณแนวต้าน สำหรับวันนี้นะคะ แนวรับที่ 1 อยู่ที่ 1,700 เหรียญ แนวรับที่ 2 1,680 เหรียญ ส่วนแนวต้าน ต้านที่ 1 1,740 เหรียญ ต้านที่ 2 1,745 เหรียญ สำหรับแนวโน้มราคาทองคำวันนี้นะคะ ราคาทองคำปรับตัวลดลงต่อเนื่องอีกครั้ง โดยเมื่อวานนี้ทำจุดต่ำสุดที่บริเวณ 1,701 เหรียญ ก่อนจะดีดตัวกลับขึ้นมา และเช้านี้อยู่ที่ 1,715 เหรียญ ภาพรวม SPDR เทขายออกต่อเนื่อง แม้ในวันก่อนนี้จะซื้อเข้ามาบ้างเล็กน้อย แต่เมื่อวานนี้ก็ยังคงเทขายทองคำอีกอยู่ที่ 4.74 ตัน โดยปัจจุบันถือครองทองคำที่ระดับ 1,082.38 ตัน ด้านดัชนีดอลลาร์ปรับแข็งค่าขึ้น โดยเมื่อวานยืนเหนือ 91 จุดอีกครั้ง เช้านี้อยู่ที่ 91.02 จุด ขณะที่อัตราผลตอบแทนพันธบัตร 10 ปีของสหรัฐ ปรับตัวขึ้นมาอยู่ที่ 1.48% และทางด้านมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจสหรัฐก็อยู่ระหว่างการพิจารณา แล้วกลับมาพบกับห้างทองบุญครองพร Morning Report ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ